คาถาชินบัญชรสำหรับผู้ฝึกใหม่ตอนที่ 4.11.4 ประวัติและความเป็นเลิศของอุบาสิกาที่เป็นเอตทัคคะส่วนขยายความรู้คาถาชินบัญชรจำนวน 10 ท่านลำดับที่ 5 5. นางอุลตรานันทมาตรา เอตทัคคะในฝ่ายผู้เพ่งด้วยญาณ เป็นลูกสาวของนายปุณณะ เป็นคนรับใช้ของสุมนะเศรษฐีกรุงราชคฤห์ เขาเป็นคนขยันในการทำงาน ในวันเทศกาลก็ไม่หยุดการทำงาน คนอื่นๆหยุดงานเพื่อฉลองกัน นายปุณณะกำลังไถนา เห็นพระสารีบุตรเถระได้ออกจากนิโรธสมาบัติ ถือบาตรเดินภิกขาจารผ่านมา นายปุณณะก็หยุดไถนาและเข้าไปกราบด้วยเบญจาคประดิษฐ์แล้วถวายน้ำบ้วนปากและไม้สีฟัน พระเถระทำการสีฟันและบ้วนปากเดินภิกขาจารต่อไป นายปุณณะคิดว่าในวันนี้เหตุที่พระเถระมาทางนี้ก็คงจะมาสงเคราะห์เรา ถ้าภริยาของเราได้พบพระเถระแล้วขอให้นำอาหารที่มาให้เราใส่บาตรของพระเถระด้วยเถิด ส่วนภริยาของเขานำอาหารมาส่ง ระหว่างทางได้พบพระสารีบุตรเถระ คิดว่าวันอื่นๆเราพบพระเถระแต่ไม่มีไทยธรรม วันที่มีไทยธรรมก็ไม่ได้พบพระเถระ แต่วันนี้ทั้งสองอย่างของเรามีพร้อมแล้ว เราควรถวายอาหารของสามี ถวายแด่พระเถระก่อน จึงกลับไปทำมาใหม่ และนางจึงใส่โภชนาหารลงในบาตรแล้วกล่าวด้วยว่า อานิสงส์แห่งทานนี้ขอให้ชีวิตของดิฉันพ้นจากความยากจนด้วยเถิด พระเถระกล่าวอนุโมทนาให้ความปรารถนาของนางสำเร็จตามที่ต้องการแล้วกลับสู่วิหาร นางกลับบ้านจัดทำอาหารให้สามี สายแล้วภรรยาก็ยังไม่มาส่งอาหาร รู้สึกหิวมากจึงหยุดไถนาแล้วพักผ่อนที่ใต้ต้นไม้ ภรรยาได้มาถึง เกรงว่าสามีจะโกรธที่มาช้าจึงรีบพูดกับสามีขึ้นก่อนว่าท่านอย่าเพิ่งโกรธขอให้ฟังดิฉันก่อน แล้วนางก็เล่าเหตุการณ์ให้สามีฟัง ส่วนนายปุณณะกล่าวว่าเธอทำดีแล้ว แม้ฉันเองก็ได้ถวายน้ำบ้วนปากและไม้สีฟันแก่พระเถระเหมือนกัน วันนี้นับว่าเป็นบุญของเราเหลือเกิน ทั้งสองสามีภรรยานั้นต่างก็ปิติอิ่มเอิมใจในการกระทำของตน นายปุณณะกินอาหารเสร็จก็นอนหนุนตักภรรยาแล้วหลับไปตื่นขึ้นมา เห็นก้อนดินที่ไถอยู่ในนา สีเหมือนทองคำเต็มทั่วท้องนา บอกให้ภรรยาดูและไปหยิบขึ้นมา ต่างก็เห็นเป็นทองคำเหมือนกัน สองสามีภรรยาเก็บทองคำใส่ถาดจนเต็มแล้วนำไปถวายพระราชา พร้อมทั้งกราบทูลให้ส่งคนไปขนทองคำที่ทุ่งนานั้นมาเก็บไว้ในท้องพระคลัง พระราชาสั่งราชบุตรพร้อมเกวียนไปบรรทุกทองคำตามที่นายปุณณะกราบทูล ในขณะที่กำลังขนทองคำใส่เกวียนนั้น พากันพูดว่าบุญของพระราชา ทันใดนั้นทองคำก็กลายเป็นดินขี้ไถเหมือนเดิม จึงกลับไปกราบทูลให้ทรงทราบ พระราชารับสั่งว่าพวกท่านจงไปขนมาใหม่ พร้อมกับพูดว่าบุญของนายปุณณะ พวกราชบุรุษทำตามคำสั่งก็ปรากฏว่าได้ทองคำมาหลายเล่มเกวียนนำมากองที่หน้าพระลานหลวง พระราชารับสั่งถามว่าใครในพระนครนี้ใครมีทรัพย์มากเท่านี้บ้าง เมื่อได้สดับว่าไม่มีจึงพระราชทานตำแหน่งเศรษฐีแก่นายปุณณะและให้นามว่าธนะเศรษฐีพร้อมทั้งมอบทองคำทั้งหมดให้ นายปุณณะเศรษฐีทำการฉลองตำแหน่งเศรษฐีได้กราบอาราธนาพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์มาเสวยและฉันภัตตาหารที่บ้านเป็นเวลา7 วัน พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาอนุโมทนาทาน นายปุณณะเศรษฐีพร้อมด้วยภรรยาและธิดาได้บรรลุโสดาปัตติผล ต่อมาราชคหเศรษฐีสู่ขอนางอุนตราธิดาของนายปุณณะเพื่อทำการอาวาหะมงคลกับบุตรของตนและนางได้มาอยู่ในตระกูลของสามีเมื่อถึงฤดูเข้าพรรษานางขออนุญาตสามีว่านางจะอธิษฐานองค์อุโบสถเดือนละ8วันแต่ไม่ได้รับการอนุญาตนางจึงส่งข่าวไปถึงบิดามารดาว่านางถูกส่งตัวไปอยู่ในที่คุมขัง ไม่สามารถอธิษฐานองค์อุโบสถแม้สักวันเดียวขอให้บิดามารดาช่วยส่งทรัพย์ไปให้นางจำนวน 15,000 กหาปณีเมื่อได้ทรัพย์แล้วก็ไปหานางสิริมาซึ่งเป็นหญิงโสเภณีให้บำรุงบำเรอสามีของนางเป็นเวลา15วัน แล้วมอบทรัพย์ให้กับนางสามีอนุญาตให้นางอธิษฐานองค์อุโบสถได้ตามความปรารถนานางอุนตราจึงได้กราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้าและพระภิกษุสงฆ์เพื่อเสวยและฉันภัตตาหารที่บ้านของตนเป็นเวลา15วันนางพร้อมด้วยบริวารช่วยกันจัดทำภัตตาหารนำมาถวายและอธิษฐานองค์อุโบสถครบกำหนด15วัน ในวันสุดท้ายของการรักษาอุโบสถขณะที่นางอุนตรากำลังขวนขวายจัดแจงภัตตาหารอยู่นั้นสามีและนางสิริมายืนอยู่ที่หน้าต่างบนปราสาทแล้วคิดว่านางอุนตราหญิงโง่คนนี้คงจะเกิดมาจากสัตว์นรกทำงานสกปรกเหมือนทาสีทั้งหลายทรัพย์สมบัติก็มีมากมายแต่กลับไม่ยินดีนางทำอย่างนี้ไม่สมควรเลย แล้วแสดงอาการยิ้มเชิงเยาะเย้ย ส่วนนางอุนตราผู้เป็นภรรยาก็คิดว่าสามีของเราเนี่ยมีปกติประมาทโง่เขลาสำคัญว่าทรัพย์สมบัติของตนเหล่านั้นเป็นของที่ยั่งยืนถาวรตลอดไป แล้วนางก็แสดงอาการยิ้มบ้างนางสิริ มาเห็น สองสามีภรรยายิ้มแย้มด้วยกันจึงโกรธลงมาจากปราสาทเพื่อทำร้ายนางอุนตรา นางอุนตราเห็นแล้วก็ทราบดีว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้น นางจึงเข้าญาณทั้งๆที่กำลังอยู่เจริญเมตตาจิตเป็นอาวรณ์แผ่เมตตาไปยังนางสิริมา นางสิริมาจับกระบวยตักน้ำมันที่กำลังร้อนเดือดอยู่ในกระทะแล้วเทลงบนศีรษะของนางอุนตราที่กำลังเข้าญาณและแผ่เมตตาจิตอยู่นั้นด้วยอำนาจแห่งเมตตาญาณบันดาลให้น้ำร้อนที่ร้อนปราศจากความร้อนไหลตกเหมือนน้ำตกไหลจากใบบัว นางสิริมาเห็นเช่นนั้นจึงตกใจกลับได้สติจึงกราบลงแทบเท้านางอุนตราวิงวอนขอให้ยกโทษให้แต่นางอุนตรากล่าวว่าฉันจะยกโทษให้ก็ต่อเมื่อบิดาของฉันคือพระพุทธเจ้ายกโทษให้เธอก่อนเท่านั้นพระบรมศาสดาเสร็จภารกิจแล้วทรงแสดงพระธรรมเทศนาอนุโมทนาตรัสพระคาถาภาษิตว่า พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธพึงชนะคนไม่มีด้วยความดีพึงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้พึงชนะคนพูดเท็จด้วยคำจริงเมื่อจบพระธรรมเทศนานางสิริมาได้ดำรงตนอยู่ในโสดาปัตติผลแสดงตนเป็นอุบาสิกาให้ทานรักษาศีลและฟังธรรมตามกาลเวลา สวัสดีค่ะ